เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกนะครับ สิบหก มิถุนายนนะครับ ให้ หก แปด ห้า หก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้า หก ห้า ห้า หก นะครับ เป็นแนวทางของ แอดเกียรติศักดิ์นะครับนำมาฝาก แนวทางใบต่อไปนะครับเป็น ใบนี้นะครับเป็นใบรอบของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานำมาฝากนะครับ เช่นเคยนะครับ รอบของวันที่สิบหก มิถุนายนมาแล้วนะครับนำมาฝากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูรอบของวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับให้เด่นศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับตัวเน้น จะให้ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และก็ ศูนย์ เก้า นะครับสำหรับ แนวทางของแอดใบนี้ท่านนี้ครับ แนวทางใบต่อไปครับ ปกของภาพปกแดงนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับก็ให้ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ และก็หกมานะครับ ต่อไปครับเป็น แอดรัชนกนะครับให้ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแอดใบเขียวนะครับสูตรคำนวณสูตรใหม่ครับสิบหก มิถุนายนนะครับให้ หก เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก และ หก เจ็ด ครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นปริศนานะครับของ อ วัดไหนแอดจำไม่ได้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับบอกว่าขอร่วมบริจาคซื้อปูนซีเมนต์นะครับเทปูน เทลานหน้าพระประธานนะครับถุงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ทองนะครับแปด เจ็ด ห้า หก สาม สี่ ให้มาประมาณนี้นะครับส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของ เม็ดเดียวของแอดไต่ฟ้านะครับสิบหกมิถุนายนครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เด่นศูนย์ครับ ใบนี้จะเป็นสายด่วนนะครับ ให้ศูนย์สามกับศูนย์หกมาครับ ชอบตัวไหน เลือกเอานะครับ นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ใบนี้เป็นของแอดเศรษฐาครับ ให้เด่นสามกับเด่นห้านะครับ สามห้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เก้า หกศูนย์ สี่หก สามห้าศูนย์ สองสี่หก สองสี่เก้า และเก้าศูนย์หกครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของพี่นวลพารวยนะครับ ให้เด่นสอง สองสี่ สองเจ็ด และสองเก้าครับ ชุด เก้าสองเจ็ด และสี่เก้าสอง แนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นแนวทางของแอด นำโชคนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นใบจริงหรือเปล่านะครับ นำมาฝาก สิบหก มิถุนายนนะครับ หกแปดสี่ หกแปด หกสี่ แปดสี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ระวังด้วย แนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นแนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับ ชุดใต้ล่างนะครับ เหนือกับใต้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า สามหก หกสาม ห้าสี่สี่ห้า สี่เก้าเก้าสี่ เก้าห้าห้าเก้า ใบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ให้ชุด ห่างเดียวมาครับ เม็ดเดียวจะเป็นชุด หกสี่สาม หกสาม สามหก สี่หก หกสี่ สี่สาม สามสี่ ส่วนใบนี้จะเป็น ของ แอดออมฐานพัฒน์นะครับ ให้ เก้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด กัน เจ็ดห้าสาม ครับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้า ศูนย์แปด ห้าสาม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พี่นวลเลขฝันนะครับ รอบที่แล้วนำมาฝากครับ สำหรับรอบนี้ สิบหก มิถุนายนนะครับ ให้ สองห้าสี่เจ็ด นะครับ เป็นตัวเลขวินนะครับ เป็นตัววินมา เจ็ดห้าสี่ ห้าเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดสาม และแปดหก แนวทางนะครับปริศนากุมารสร้างบุญครับตั้งศาล เลี้ยงกา ห่านมานั่งดูนะครับ ศาลศาลานะครับตั้งศาลศาลา สี่เก้าห้าหรือว่า สี่ หรือว่าหนึ่งเก้าห้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใบใบนี้นะครับเป็นแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะครับสิบหก มิถุนายนให้เด่นเก้าถ้าเก้ามานะครับก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและก็เก้าหกนะครับ